ทีนี้รู้หรือยังว่าเจ้าอ่อนแอแค่ไหน
ป้อมเลน Dark ของเรา
เขาเคยเป็นตำนานตั้งแต่เกมเปิด เขาเคยเป็นที่หวาดกลัวของเหล่า assassin
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
เขาเคยเป็นป่าที่เก่งที่สุดในเกม แต่ปัจจุบันนี้เป็นหัวหน้า creep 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 creep
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เขาผู้นั้นคือ Zephyr นั่นเอง มาครับมา วันนี้ก็อยู่กันในเกม อาร์ โอ วี กันอีกแล้ว มากับฮีโร่ตำนานจัดตำนานจ๋านะตัวนี้ คิดถึงเขามากนะเลยหยิบเขามาเล่นซะหน่อย แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าตานี้ไม่ได้กดเอ่อ Supreme นะ จะเป็นคอนต้น ประมาณสิบกว่าดาวเนี่ยแหละ ก็ต้องยอมรับว่าตัวมันไม่ไหวใน Supreme นะ ถ้าเป็น main ก็พอได้อยู่แหละ แต่ถ้าคนไม่เคยเล่นไปเล่นเลยในซูอ่ะ ผมว่ายาก อืม ตัวมันต้องเฉพาะทางนะครับ หยิบมาแก้พวกอ้อยอะได้อยู่ โอเค ต้นเกมเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับตามสูตร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เมื่อกี้เห็นเอ่อฉีเหมือนจะไปพิมพ์ขอโหดด้วยนะ โอ้โห เรียกร้องจัด แล้วอาดูอินเหมือนจะสนองให้แบบรวดเร็ว ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยเนี่ย เอา first blood กันไปซะละ ตัวนี้ก็ค่อนข้างปากแซบอยู่นะฉีตั้งแต่เลือกตัวแล้วนะครับ เหมือนเขาจะอยากเล่นป่านะ แต่ว่าผมไม่ได้สลับให้เพราะว่าเรากดก่อนไง เราก็เลยไม่ได้สลับให้เขานะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค ตรงนี้มีหน้าเกี่ยวมา แต่ว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วผมมาปักสวน จิ๊ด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 โดนช็อต stun ไปแล้วตรงนี้เสีย flicker นะครับ ทางด้านของนาตาเลียนาตายา โอเค แยกย้ายไปฟาร์มต่อนะครับ เอาเวลสี่ไวจัง น่าจะรับ creep ของเออลิเลียมาหมดเลยนะครับ อืม อันนี้ก็ sorry ด้วยนะ โอเค ตีไป แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเล่นล่างนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ดูเหมือนว่าอาดูอินเขาก็น่าจะรู้แหละว่าเรามาเยอะนะ ก็เลย safe safe ไปนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืมแยกย้ายไม่แยกสิ สองนาทีแล้วเราต้องรีบขึ้นไปเอ่อเอามังกรที่เลนบนนะ จังหวะนี้ให้มีหน้าเดินเช็คแล้วกัน โอ้โห แล้วฟิกใส่ ฟิกใส่เหมือนรู้ว่ามีตัวจัดไปเพื่อน โอเคได้ kill มาแต่ว่า มีหน้าไม่รอดนะครับ โดน The Flash ชกล่วงไป เอ่ออย่างนี้ยากแล้วนะครับ ไม่มีโซน เอ้ย ไม่มี roam เดินโซน งั้น เราเอาไอ้นี่ไปก่อนละกันนะ ถ้ายังไงมันจะต้องเสียมังกรจริงๆก็เดี๋ยวไปเอา dark ก็ได้ครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ไม่ซีเรียส อืม ตอนนี้มาไล่เคลียร์ wave ก่อนละกันนะ แต่ว่าเลนบนเป็นทางด้านโจ๊กนะ หวดกับแวนหนึ่งหนึ่งอย่าเฮ้ยยาฮู โหมันแลกกันเดือดอยู่นะ แต่ว่าแลกกันไปนะครับ มาแล้วหนึ่ง donate จากฉี ป่าอ่านเกมเป็นป้องอ่ะ ป้องอ่ะ ไม่รู้ว่ะ เล่นไม่เป็น สอนเล่นหน่อยดิ โอ้โห ผมกด punish ไปแล้วนะ อะไรของเกมนี้ โดนอีก ไม่เป็นไร ลงมาเอา dark แล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ลูกพี่ฉีผมช่วย ตัวนี้อยู่ไม่กลัวแรงนั้นบอกเลย มาครับรองเท้ากันซีซีมาแล้วหนึ่ง ช่วยหน่อยลูกเพี้ย จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอเค สวยครับ โอ้โห มีพี่ฉีผมเล่นง่ายขึ้นเยอะตอนเนี้ย รถกงรถเกาะว่ากันไป โอเค สวยครับ ต้องพยายามเดินเกมให้ถูกต้องด้วยนะ พี่ฉีเขารอตรวจตาเราอยู่ คือถ้าเดินไม่ถูกใจเขานี่เราจะโดนถามว่าเดินเกมเป็นหรือเปล่านะครับ อืม ก็ ก็ต้องพยายามนิดนึงอะ โอเค โอ้โห แต่ว่าเลนบนโดนโถมว่ะ ผมโดน โดนเสิร์ฟอีกไหมนะ ป่าไม่มาเติมว่ะ อืม ยังไม่สี่นาทีไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็น่าจะกันบ้านกันได้อยู่ แถมมีมันม่วงเดือนไปอีกต่างหาก เราก็เนี่ยมาไล่เก็บไล่อันนี้ไปแล้วกัน รีบหาเงินนะครับ จะได้โดดแรงๆ รายนี้เล่นเป็นเซต เอ่อ damage ล้วนด้วยนะ โซลิเวอร์ โบเคน แล้วก็โอมิอาร์มนะครับ แล้วล่าสุดพี่ฉีผมโดนไอ้นี่อีกแล้วเนี่ย โดนอาดูอินอีกแล้วเนี่ย แล้วระหว่างรอเกิดมือมันว่างจะพิมพ์ด่าอีกสักหน่อยไหมเพื่อน มันจะได้สบายมือ อ๋อไม่นะครับ ฉี่มันแพ้อาดูอินเหรอวะ หมายถึงตัวมันนะครับ ไม่ใช่คนเล่นนะ คนเล่นเอาเป็นว่ารู้กันแต่ตัวมันไม่น่าแพ้นะผมว่า ปึ้ง โหจังหวะนี้โดดสวยจัดแต่ไม่ได้คิว โอเคครับ ตกไปอยู่ที่เรน่า แล้วตรงนี้เดอะแฟตพยายามจะเข้ามาเล่นเอาสุด อืม เดินหนีออกนอกวงนี่แห้งเลยนะเดอะแฟต โอเคครับ เดี๋ยวไปช่วยเลนล่างกันดีกว่า ตอนนี้ฉีดวลหมัดกับขวานอาดูอินอยู่ เบ้ง โดดมา โอ้โห สวยครับ อันนี้เพื่อนๆลองช่วยกันวิเคราะห์นะ ถ้าไม่มีเพื่อนมาเติม คิดว่า พี่ฉีของผมจะไหวกับอาดูอินหรือเปล่า เออ ก็ลองคิดกันเล่นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้รีบมาเคลียร์กลางแล้วกันนะ นึกว่าจะไม่มีคนมากันนะ กะลัดไก่ตีป้อมกลางซะหน่อย โทษทีเพื่อน ลิเลียนี่โดนผมละ <laughs> ไปกี่เวฟแล้วก็ไม่รู้นะ แต่ดูครับ ความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของแรงคอนต้นเขาไม่มีด่านะครับ มาลาคลิปกลางอะไรอย่างนี้ ไม่มีมาดงมาด่านะ เพื่อนเอาได้เอาไปเลย แต่จริงมันก็ไม่ได้นะ เวลาเขามัวซัวนี่ถ้าเล่นสูโดนละ คลิปกู้ เบ้งจิ้มไปอื้อหือดูพลังเงินนำ ห่างกันสองเวลนะครับ จิ้มทีมีสะดุ้ง โคตรอันตรายว่ะ อุ้ยแล้วฉีผมไล่กดอารูอินเดือดเกิน ulti จะพร้อมในสองวินะครับ มาดูกันว่าเขาจะเล่นต่อหรือเปล่า แล้วเหมือนเดอะแฟตอยากจะมาช่วยอาดูอินมาดูกันว่าเขาจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร หรือว่าต้องเสียชีวิตและก็เป็นไปตามคาดนะครับ ไม่สามารถรอดชีวิตกลับไปที่บ้านได้อย่างปลอดภัย
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
ต้องรอเกิดใหม่อีกประมาณสิบกว่าวินะ แต่ว่าเขาก็ดีนะครับ
กว่าเอเวอร์ไนท์
เลนล่างป้อมยังไม่บึ้มเลย ถือว่าทำหน้าที่ offlane ได้ดี มา test damage หน่อยเพื่อน โอ้โหแรงเป็นที่น่าพอใจละ ไปกันต่อครับที่เลนล่าง แต่ละตัวนี่เลือดน่าโดนทั้งนั้น เดอะแฟตก่อนเลยใกล้ๆ ฟึบเบ้ง ว่าจะไม่จ่าย ulti นะ แต่ว่ามันไม่ถึงอะ และไปกันต่อครับที่นาตาย่า เดี๋ยวผมต้องซิกแซกหลบ skill เขานิดนึงนะ โอ้เจาะยากว่ะอาดูอินมันไล่ว่ะ เฮ้ย โอเคยังได้อยู่นะครับ อ่า เรียบร้อยหมดหมด สีจัดการมัน เออ ต้องงั้นดิวะเพื่อน love ไปครับฉี่ก็ดันป้อมยาวเดี๋ยวเรา warp กลับไปเติมเลือดแป๊บหนึ่ง แต่ถ้าชิวๆเลยก็ใช้ skill สองฟาร์มเลือดกับ creep ไปก็ได้นะ แต่มันไม่มี creep ให้เราตีแล้วไง ขี้เกียจเดินไปเลนบนนะครับ โอเค ไปกันต่อฮะ ตอนนี้ป้อมเลนกลางก็ยังปลอดภัยกันทั้งคู่นะครับ
ความโหด
แต่น่าจะไม่ปลอดละ
ของเรา
มันเล่นกันอยู่แล้วน่ะอ้าวโอเค แต่ว่าเป็นทีมเราที่ได้มาอยู่นะ แล้วโจ๊กฟิกไล่ต่อยิง จึ๊กจึ๊กจึ๊กจรวดปิ้ว ไม่มีนะครับ หรือโดนแต่ไม่ตายก็ไม่รู้ โอเค ระหว่างนี้ก็ทำเว็บไปให้เพื่อนด้วยแล้วกันนะ เป็นการหาเงินไปในตัวนะครับ
พูดหน่อย
ตัวนี้ก็คล้ายๆนาคอสอยู่เหมือนกันนะ หมายถึงเรื่อง mana เนี่ยใช้หนักทั้งคู่เลย ทั้งนาคอสทั้งเซฟิต
ดีกว่าเอเวอร์
ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือ buff ฟ้า โอเค ได้เพื่อนลิเลียไปต่อไปให้สุด สวยครับ แล้วเป็นโดมิเนทวิง
เห็นด้วยกับสิ่งที่พูด
โอเคอุ้ย โดน เอ่อ
เจ้าน่ะได้ตายไป
ชื่ออะไรวะ ลืมชื่อเฉยเลย เฮ้ยมันชื่ออะไรวะ เอ่อ นาตาย่า เออ ลืมนะครับ ผมจะนึกว่ามันชื่อคารามิตี้ตลอดเลยนะ คือรูปร่างมันคล้ายกันนะครับ กับอีกเกมหนึ่งโอเค สวย ตรงนี้ก็เก็บ เอ่อ นาตาย่าไปได้นะ แล้วเหมือนจะไล่ต่อเป็นทางด้านของแกร็ก โอ้โห กระเทาะทีนึงนี่ล้มนะ แก๊กเกิก เวลห่างขนาดนี้นี่คุยได้หมดทุกตัวนะครับ โคตรอันตราย ถามว่าถ้าเอาไปเล่นจริง น่าเล่นไหมนะครับ เซฟิต damage ล้วนแบบนี้ อืม วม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 เดี๋ยวบอกแป๊บนึง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ก็เล่นได้นะครับ ถ้าเข้าใจตัวละครมัน ผมให้ max max เลยอะสัก หกสิบเจ็ดสิบ ดาวยังพอหยิบได้อยู่นะครับ แปดสิบ นี่กดกระทีมดีกว่า แล้วก็ค่อยหยิบมามันจะชัวร์กว่านะครับ โอเค ตรงนี้ก็ แปด นาทีกว่าๆมา เอ่อ เก็บ Dark Slayer ไปนะ ชิงความได้เปรียบ โอเค แล้วก็ปล่อยที่เลนบน เมื่อกี้ใครได้ไม่รู้นะครับ ผมได้หรือเปล่า หรือใครได้ แต่ว่าปล่อยบนไปละ ปึ้ง จิ้มไปก่อน โอ้โห แรงจัดนะครับ ทั้งระเบิดโจ๊ก ทั้งจิ้มผม มันจะแรงเกินไปเปล่า โอเค สวยครับ แล้ว The Fat บอกอัวซอบลื้อ อัวซอบลื้อ หืม เข้ามาลื้อหลังนะ แต่ว่าไม่ได้สักตัว โอเค โจ๊กแปะระเบิดไปหนึ่งที ยิง ยิง แล้วเราจิ้มแวนตรงนี้ โอ้โห ไม่ตายนะครับ เฮ้ย ยังจะโดนอีกเหรอ โอเค เคลียร์กลางไปก่อนนะครับ ก็บ่ได้ยันหรอก แล้วตรงนี้ฉี หนึ่งหนึ่งกับทางด้านเดอะแฟต หืม จะไปล้าซะหน่อย เออ ไม่ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวถอยกลับมาเอาบัฟฟ้าแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็น่าจะไปลุยกันต่อ โอเค ตีไป เกมก็ค่อนข้างนำอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของป้อมและสกอร์นะครับ คือนำเขาหมดเลย อย่างนี้ก็สบายนะ ถ้าไม่ตึงไปถึง สิบห้า นาที คิดว่านะ น่าจะสบาย แต่มันจะไม่สบายก็ตรงนี้แหละมั้ง โอเค ฉี่รอดนะครับ ตรงนี้เข้ามาเก็บแวนได้ไปอีกหนึ่ง หมดแล้ว หมดแล้ว ไอ้นี่หมดแล้ว โดดไปเอง โอเค สวยครับ triple อยากไปต่อนะ แต่ว่ามันสุดแล้วเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้เนี่ย อื้อ จ๊อก นี่ อย่างชอบรับหมดละ กูรับให้หมดเลยนะเว้ย โคตรเท่เลยอะพี่ เดี๋ยวผมพิมพ์แซวเขากัน ผมมันว่ะ ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
คือถ้าเขาไม่มาพิมพ์ใส่ต้นเกมผมก่อน ผมก็ไม่อะไรนะ ผมไม่ค่อยพิมพ์ใส่ใครก่อนนะครับ อืม เว้นแต่แบบมึนๆจริงๆอ่ะ อืม รอดูว่าเขาจะตอบอะไรกลับมาหรือเปล่านะ อะไรวะ เราเมกา เมกาหมายความว่า
An enemy has been defeated.
นี่คืออะไร อันนี้คือออกแนวเพ้อแล้ว ไม่อยู่กับร่องกับรอยหรือยังไง
โจมตี Abyssal Dragon
อะไรโอเมก้าหรือเมกาคิว เมกาอะไร เมกาปลากระป๋อง หรืออะไรเพื่อน ขยายความหน่อย อะไรก็ไม่รู้ ผมไม่คุยด้วยละ เล่นเกมดีกว่า ให้มันจบๆไปนะครับ ตานี้ เกลียดเล่นละ โอเค เก็บ เอ่อ บัฟฟ้าดีกว่านะครับ ก็หวังว่ามันจะไม่ตึงไปถึง God Slayer เนาะ โอเค ชิ้นท้ายก็ออกเป็นก่อเกิดนะครับ ตามสูตร jungle แต่ว่าอันนี้เขาเซตไว้เป็นกันเวท ผมก็ไม่รู้ทำไมนะ แต่ว่าผมอยากออกก่อเกิด เอ่มคลิปยังไม่เข้าจริงๆเราเปิดได้นะครับ Infinite ตัวนี้ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ แล้วก็เสี่ยงด้วยนะครับ แต่ว่า ฉีผมโซนให้อยู่ไง จะไปกลัวอะไรอ่ะ โอเคตีไปนะครับ นี่ มีฟ้องด้วย มาดิ รู้ว่าตีคองก็เดินเข้ามาเพื่อน รอรอฮึบ อือหือ skill สั้น อนาล็อกเก๊ โอเคแต่ได้อยู่นะครับ โจ๊กดักเงาไอ้นี่อยู่นะ เดอะแฟต แต่เหมือนเขาจะไม่กลับมานะครับ ไม่รอดอยู่ดีแหละ โอเคสวย สามตัวแล้ว เหลือแค่สองตัว อาจจะจบบ้านได้เลยนะเนี่ย เราอยู่กันครบเลยอะ ไปดีกว่า มา จังหวะนี้โจ๊กแปะระเบิดนะครับ มันม่วงเข้าไปแทงให้ เดี๋ยวผมรอจังหวะดีๆแล้วกันนะ มีหน้า โอ้โห สวยจัด อืม ดาบขัดลำกล้อง มัน skill ขัดขัดกันนะครับ เมื่อกี้ก็เลยไปกดจิ้มก่อน ก่อนกระโดดอะไรก็ไม่รู้ โอเค น่าจะจบแล้ว อันนี้ผมดึงเกมนะ อยากคิวอ่ะ อยากมีคิวอ่ะ โอ้ย แต่ว่าทีมเขาเกิดมา ไม่ทัน มันเกิดทันนะ มันไม่เดินออกมา โอเค แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ได้ victory กันไปนะ ก็สบายสบายคลายเครียดนะครับ เล่นคอนต้นประมาณนี้ก็จะเจออะไรอย่างนี้ประจำนะ อืม ผมก็พิมพ์ด่าประจำอะ toxic เหมือนกัน แต่แบบแม่งตลกดิ โอเค ได้ เอ็ม วี พี ป่ะ น่าจะได้แหละ โอเค ดูคนเก่งหน่อยดิ สามตายสี่นะครับ ก็ สวัสดีครับ